จากครั้งที่แล้วอาจารย์ทั้ง3ท่านประกอบด้วยรองศาสตราจารย์ปิตินันท์สุทธสาร ประธานคณะกรรมการจัดทำหนังสือเรียนภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิภาวีมณีเนตร อาจารย์ประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม และอาจารย์ดร.ฉัตรวรรณ ลัญชวัฒนกร อาจารย์ประจำสาขาวิชาประถมศึกษาภาควิชาหลักสูตรและการสอน คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้มาให้ความกระจ่างเรื่องการอ่านสะกดคำ และการเขียนสะกดคำ พร้อมทั้งความสำคัญของการแจกลูก วันนี้มาติดตามชมว่านอกเหนือจากการสะกดคำแบบแจกลูกแล้ว ยังมีวิธีการสอนอ่านวิธีใดอีกบ้าง พร้อมทั้งเทคนิคและสื่อการสอนที่สามารถนำมาใช้เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจ และสามารถอ่านเขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้องกันค่ะ คราวนี้ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์วิภาวีเพิ่มเติมคือยังติดใจอยู่ว่าอาจารย์คะแล้วเวลาที่อาจารย์สอนอยู่ในห้องเรียนแล้วมีวิธีการเช่นการแจกลูกหรือว่าวันหนึ่งวันนี้เป็นการอ่านสะกดแล้วมาถึงเป็นการเขียนสะกด
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆเขามีความสับสนหรือว่า ไม่สับสนได้เลยถ้าเราเรียกว่าทำตามขั้นตอนต่อไปนี้อยากให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังค่ะ
ในวิธีการของเราเนี่ยนะคะอย่างที่บอกคือเราเน้นกระบวนการคิดไปสู่การเรียนรู้นะคะอย่างเช่นพอเรา สอนคำไปแล้ว เราอยากจะทดสอบอาจารย์อยากจะรู้ว่าเด็กเข้าใจจริงไหม บอกให้เขาไปเขียนแข่งกันหน้าห้อง เราก็บอกคำไปเช่นคำว่าแกะ เด็กจะต้องคิดคำว่ากอแอะแกะ เขาคิดคำใช่ไหมคะแต่เราจะแอบดูว่าเขาเขียนกอไก่ก่อนหรือสระ แอก่อน พอเราเห็นปุ๊บอ้าวนักเรียนขาจำได้ไหมว่าทุ่นมันอยู่ด้านหลัง ดังนั้น สระแอต้องมาก่อนคุณก็ต้องเขียนเขาก่อน นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นภาพที่ทำให้มองเห็นว่าเราได้ประเมินไปพร้อมๆกันเลยว่าเด็กเรียนรู้และเข้าใจในรูปแบบของสระต่างๆที่มาหรือไม่นะคะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังทำให้เราเนี่ยมองเห็นด้วยว่า วรรณยุกต์ล่ะ จะเขียนตรงไหน นะคะเวลาที่เราสอนไปเนี่ยสิ่งต่างๆที่เรา นำกระบวนการที่มีการคิดผสมผสานกับการที่เราได้ประเมินเขาได้เห็นความเข้าใจของเขามันจะนำไปสู่อะไรคะมันทำให้เขาเนี่ยช่างสังเกตเอ๊ะคำนี้ ทำไมถึงได้ใช้วรรณยุกต์นี้ในเมื่ออักษรสูงกลางต่ำ มันใช้วรรณยุกต์ได้ต่างกัน ใช่ไหมคะเกิดการเรียนรู้เกิดการสังเกตแล้วผลที่ต่อเนื่องมาก็คือการอนุรักษ์ภาษาที่ไม่มีภาษาวิบัติต้องขอใช้คำนี้เพราะปัจจุบันเราเห็นเยอะมากเอ๊ะทำไมคำนี้มันเสียงมันไม่ได้มีรูปวรรณยุกต์นี้แต่มาได้ยังไง
คะค่ะเนี่ย
ใช่ไหม อะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะจะเขียนผิดกันเยอะ
ค่ะแล้วก็บางทีเนี่ยเราก็จะพบว่าเสียงนะคะ ที่เรามักจะได้ยินน่ะก็ไปทำให้ภาษาเปลี่ยนอีกซึ่งเราก็อยากจะให้ภาษาของเรางดงามอยู่อย่างเดิมเราก็ต้องช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ที่จะถ่ายทอดมันต่อไปอย่างถูกต้องนี่ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเน้นเพราะว่าเวลาสอนถ้าหากว่าเราไม่สอนด้วยหลัก นะคะสอนวิธีจำ ผู้ปกครองมาถามอาจารย์ขา จะต้องติวลูกค่ะ แต่ไม่รู้จะบอกลูกว่ายังไงเพราะ ผู้ปกครองบอกไม่ได้มอดอ มันเป็นสระอะไรคะอ่านว่าอะไรคะมอดอ อ่านว่ามดเราก็ต้องให้เด็กบอกให้ได้ว่ามอ โอดอมดอ๋อผู้ปกครองจำแนกได้แล้ว
โอ ดอ
ทีนี้ถ้าสมมติไม่จำแนกให้ได้กลอโอบอ เอ๊ะมันจะเป็นอะไรคะ แต่พอเด็กจำแนกได้อ๋อกลอโอบอกลบพยัญชนะต้น2ตัวเกิดการเรียนรู้อักษรควบ เพราะฉะนั้นเนี่ยความแม่นยำแล้วพอเขาไปเห็นหนังสือที่ไหนเขาพร้อมจะอ่านเพราะเขาเริ่มรู้ว่าอ๋อรูปแบบของคำของเรามีพยัญชนะต้นมีสระมีตัวสะกดอย่าเอายอยักษ์ไปเป็นตัวสะกดของสระเอียนะ เขาก็เริ่มแม่นเพราะไม่อย่างนั้นกลายเป็นถ้าสมมติคำว่าเรียนเอ๊ะรอเอียนอเรียนยอยักษ์กับนอหนูเป็นตัวสะกดหรือ คุณพ่อคุณแม่สับสนอาจารย์ขาช่วยอธิบายไม่ใช่ค่ะยอยักษ์เป็นส่วนหนึ่งของสระเอีย พ่อแม่ได้เรียนรู้ไปกับลูกแล้วถ้าเราไม่มีหลักพอพ่อแม่มาถามโอ้โหลูกศิษย์ห้องหนึ่งเข้าไป40คน เราสามารถพูดคำตอบเดียวได้เลยมาจากตรงไหนตรงไหนใช่ไหมคะเพราะเราใช้หลักค่ะเราไม่ได้ใช้การจำ
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะคะ แต่การจำเกิดขึ้นได้เพราะเห็นคำบ่อยๆดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากเลยการที่ลูกได้อ่านเยอะๆได้เขียนเยอะๆจะเป็นคนที่สร้างสรรค์คำได้งดงามอันนี้เป็นประเด็นสำคัญค่ะ
ค่ะ โอ้แจ่มแจ้งมากเลยค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่ได้เห็นว่าอาจารย์ได้นำสื่อ
สื่อ
สวยๆมาด้วยค่ะอยากให้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
โชว์นิดนึงว่ามันคืออะไรคะน่าสนใจมากเลย
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะสอนอ่านเด็กเนี่ยนะคะไม่ใช่แต่มีวิธีการสอนสะกดคำแจกลูกอย่างเดียวมันมีหลากหลายวิธีการสะกดคำแจกลูกเนี่ยเป็นหนึ่งวิธีเท่านั้นแต่ว่าเป็นวิธีที่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วค่อนข้างจะได้ผลนะคะคนจึงได้
ทำต่อไป
ทำต่อไปเราก็รักษาเอาไว้แต่ยังมีการสอนอ่านอีกหลากหลายวิธีนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเด็กยังอ่านไม่ออกแต่ให้เด็กเนี่ยเดาเอาค่ะ คำนี้นะคะ อ่านไม่ออกสระอัวยังไม่ได้เรียนเลยแต่เห็นภาพดอกบัวปุ๊บอ่านได้เลยว่า บัวเพราะเขาเดาคำจากรูปภาพนะฮะนี่การเดาคำจากรูปภาพอันนี้ก็เป็นสื่อ
บัว
ง่ายๆนะอย่างสระอัวเนี่ยนะฮะจะเห็นสื่อว่า เด็กเขาจะรู้ว่าวอไม่หันกาดวอแหวนเนี่ย สีแดงเนี่ยคือรูปของสระ แต่ออกเสียงว่า อัวนะฮะรูปกับเสียงเห็นไหมฮะบอกว่าเด็กต้องแยกแยะได้ว่ารูปที่เห็นคือไม้หันอากาศกับวอแหวนนะฮะแต่ออกเสียงว่าอัวนะฮะแต่ที่เขาอ่านได้นี่เพราะว่าเขาเดาว่าเจ้าตัวนี้มันคือวัวเขาก็อ่านได้นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งคืออ่านจากรูปภาพก็จะมีหลักฐานในหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะเราก็ใช้หลักการอันนี้คือให้เด็กเดาคำจากรูปภาพนี่บทที่หนึ่งเด็กยังไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกนะคะตาอย่างคำนี้เห็นปุ๊บนี่ตาที่มองเห็นหรือตาแก่ๆนี่คำนี้ก็ต้องอ่านว่าตาคำนี้อ่านว่างานะคะแต่คำนี้สิคะคำว่างวงโอ้โหสระอัว มีตัวสะกด นะแถมไม่หันอากาศ หายไปอีกลดรูปไปอีกอ่านออกได้ยังไงก็มาแอบดูตรงรูปภาพตรงนี้นะฮะเป็นรูปงวงช้างเขาก็อ่านออกว่างวงนะฮะหรือใบโบก ใบโบกกับใบบัวชั้นป.1 เนี่ยสระไอไม้ม้วนสระโอยังไม่ค่อยรู้จักนะคะแต่พอเขาเห็นใบโบกตัวสีฟ้าตัวหนังสือก็สีฟ้านี่เขาก็เดาเอาเลยค่ะว่าคำนี้ต้องอ่านว่าใบโบกนะฮะนี่สี นะฮะสีเหมือนช้างเชือกนี้เขาก็อ่านว่าใบบัวนะนั้นเด็กก็อ่านได้เลยใบโบกใบบัวก็ดูตามรูปภาพนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือเด็กชอบนะคะเดาคำจากรูปร่างยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยครูต้องพยายามสอนทำสื่ออย่างนี้ค่ะนะคำว่าหนูคำว่าหมูรูปร่างหน้าตาคล้ายกันไหมคะ คล้ายกันเลยนะคะเด็กเขาก็จะ เรียนรู้นะคะว่าถ้าเปลี่ยนนอหนูเป็นมอม้าก็อ่านว่าหมูนี่เขาเห็นรูปร่างแล้วเขาอ่านออกนี่คือจำจากรูปร่างของคำนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งมีการสอนแบบว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาสอนเด็กเนี่ยไม่สอนอ่านสะกดคำแจกลูกแล้วเหรออ่านเป็นคำคำอ่านเป็นคำคำก็เป็นวิธีหนึ่งนั่นคือเขาจำเป็นคำไปนะ หรืออีกวิธีหนึ่งที่เด็กชอบก็คือว่าถ้าเขาอ่านไม่ออกเนี่ยครูก็ใช้บริบทที่แวดล้อมคำนั้นเนี่ยส่วนมากเขาจะชอบปริศนาคำทายเป็นบริบทใช่ไหมฮะยกตัวอย่างอันนี้นะฮะอย่างเช่นเขาอ่านคำว่าโต๊ะไม่ได้สระโอะนี่โอ้โหกว่าเมื่อไหร่จะถึงสระโอะใช่ไหมคะยังไม่ถึงสักทีแต่ในเรื่องมีคำว่าโต๊ะครูก็บอกว่าอะไรเอ่ยสี่ขาตั้งอยู่กับที่เก้าอี้ อยู่ข้างโต๊ะค่ะ ก็เห็นคำว่าโต๊ะนี่ก็เขาอ่านออกแล้วโดยเดาคำจากบริบทนะฮะนี่อีกวิธีหนึ่งเนี่ยค่ะก็คือเรียนรู้จากหลักโครงสร้างของภาษาภาษาไทยเนี่ยการที่จะประกอบเป็นคำนั้นน่ะจะต้องมีพยัญชนะต้นมีสระมีตัวสะกดมีวรรณยุกต์ใช่ไหมคะหรือว่าแม้แต่พยัญชนะต้นที่เขารู้จักเนี่ยเขาจะต้องรู้จักว่าพยัญชนะในภาษาไทยเนี่ยมีอยู่3หมู่นะใช่ไหมคะเป็นอักษรไตรยางค์เขาจะต้องรู้ว่าอักษรกลาง จะออกเสียงยังไงกจดตดตปปอพอเป็นอักษรสูงเริ่มเสียงสูงแล้วขอชอทอถอพอฟอนี่เขาเริ่มรู้อันนี้คือเรียนรู้จากหลักของภาษานะคะอย่างสระเนี่ยค่ะมีหลายตัวเด็กก็จะจำไม่ได้ทีนี้ทำยังไงล่ะสระบางตัวพอมีตัวสะกดเข้า เอ้าเปลี่ยนรูปไปเราทำยังไงนะคะก็ครูก็จะมีของเล่นให้เด็กดู นักเรียนดูนะคะ นี่ดออะ งอใช่ไหมคะดออะงอดัง เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะสระเขาจะรู้เห็นปุ๊บเลยว่าสระอะนี้ทำไมคะจะเมื่อมีตัวสะกดก็จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศเนี่ยค่ะเด็กก็เล่นให้เด็กเนี่ยเล่นเอาดูเยอะๆนะ อยากดูอีกไหมคะอันนี้เป็น สื่อโบราณค่ะสอนนิสิตไหนมาแล้วเขาก็ชอบนะคะซึ่งสมัยนี้ก็มีสมาร์ทบอร์ดมีอะไรก็เล่นได้แต่ว่านึกถึงว่าต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยไม่มีสื่ออันนั้นเนี่ยนะคะครูสามารถทำอะไรง่ายๆได้อย่างคำว่า ขอ แอะงอเอ๊ะจะเป็นอะไรเอ่ยขอแอะงอ ปุ๊บ ปุ๊บ เป็นแข็งรู้ว่าสระอะเปลี่ยนรูปเป็นอะไรคะ ไม้ไต่คู
ไม้ไต่คู
อย่าบอกนะว่าเลข8นะไม่เอาเด็กสมัยนี้เลข7เลข8นั่นตัวเลขค่ะนะคะนี่คือไม้ไต่คูนะคะหรือเอาเล่นอีกแบบหนึ่ง อ้าวคำนี้มาจากสระอะไรเอ่ยถ้าผู้ปกครอง ถามว่าเนี่ยจะให้สอนลูกว่ายังไงคำว่าคนเนี่ยมันออกเสียงสระอะไรนะคะครูก็มีนะคอ โอ โคใช่ไหมฮะ โคนอปุ๊บ เห็นปั๊บเลยว่าสระโอนี่หายตัวไปมันมีแต่เสียงแต่ไม่มีรูปให้เห็นนั้นเด็กก็รู้ว่าอ้อนี่เสียงโอนะคอโอนอคนนะฮะนั้นเราเวลาที่เราสะกด เป็นไงคะจำได้ไหมคะถ้าอ่านสะกดคำเราต้องออกเสียงใช่ไหมฮะคอ โอนอคนแต่ถ้าสะกดเพื่อเขียนหรือเขียนสะกดคำเราต้องบอกว่าคอควายนอหนูคน ค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยค่ะหรือ บางทีเนี่ยนะคะก็มีสื่อที่เป็นเพลงนะคะอย่างเช่นเพลงสระอะ มีจากหนังสือเล่มนี้ค่ะสนุกกับเพลงแล้วเก่งภาษาไทยที่อาจารย์ปิตินันท์ทำแล้วก็คุณครูทั้งหลายเนี่ยนำไปใช้นะคะก็จะมีสารบัญเพลงเนี่ยค่ะมีสระทุกตัวเลยถ้าเด็กเนี่ยรู้จักสระทุกตัวทุกเสียงนะคะเด็กก็จะอ่านออกค่ะนั้นก็จะใช้เพลงเนี่ยเป็นสื่อนะคะอย่างเช่นเพลงสระ
สระอะ
อะช่วยกันร้องไหม
<laughs> ค่ะ ต้องบอกว่าเรียนมาตั้งแต่ ยังสาวๆแต่เพลงทำให้จำแม่นยำมากค่ะ
ค่ะ
จนทุกวันนี้ยังจำได้แม่นอยู่เลยค่ะอาจารย์
ยังจำได้นะคะลองร้องเพลงนะคะอย่างคำสระอะเนี่ยค่ะก็จะร้องว่าคำสระอะจะมีเสียงสั้นอยู่คู่เคียงกันพยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกละมะระล้วนอะตามมาเรียงรายคำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศเช่นกะนอกันและฉันนั้นมันตัวอะแปลพันเป็นหันอากาศนี่ไงฮะอย่างคำว่าคำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศนะเด็กก็รู้ปั๊บสระอะปั๊บเป็นหันอากาศอย่างเงี้ยค่ะเพลงก็เป็นสื่ออันหนึ่งที่เด็กๆชอบนะคะนั่นก็วิธีสอนนะคะหลายหลายวิธีบางคำเด็กอ่านไม่ออก
อยู่ตรงนี้มั้งคะ
วิธีสอนอันหนึ่งก็คือครูอ่านให้ฟังค่ะไม่ใช่เชยนะคะครูอ่านให้ฟังเพราะว่าอย่างในหนังสือภาษาพาทีเนี่ยค่ะเรื่องใบโบกใบบัวจะเป็นชีวิตของใบโบกใบบัวแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวเด็กยังอ่านไม่ออกหรอกครูต้องอ่านให้เด็กฟังค่ะแต่นี้กลัวว่า ครูจะไปบังคับให้เด็กอ่านเนี่ยตั้งแต่ป.1 ให้อ่านให้ออกนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเสนอแนะเอาไว้ว่าเนี่ยนะคะเวลาฝึกอ่านเนี่ยค่ะครูอ่านนำเรื่องใบโบกใบบัวแล้วให้นักเรียนอ่านตามและสนทนาเกี่ยวกับเรื่องพร้อมทั้งดูรูปภาพประกอบเมื่อเด็กเนี่ยได้ฟังครูอ่านแล้วเด็กก็อ่านทุกวันทุกวันทุกวันจนชำนิชำนาญแล้วต่อไปเด็กต้องฝึกอ่านเองให้ออกนะเพราะว่าเขารู้เรื่องแล้วอ่ะเขาเข้าใจเรื่องแล้วเขาก็จะเดาอันนี้อ่านอะไรอันนี้อ่านอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะนั้นหลากหลายวิธีค่ะที่จะสอนให้เด็กเนี่ยอ่านออกนะคะไม่มีวิธีใดเนี่ยเป็นสูตรสำเร็จรูปนะคะวิธีที่ดีที่สุดคือเอาหลายๆวิธีมาผสมผสานกันนะคะเด็กถึงจะอ่านออกเขียนได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะอาจารย์วันนี้ เรียกว่าทุกคนเต็มอิ่มขอคำถามสุดท้ายค่ะสำหรับอาจารย์ฉัตรวรรณค่ะว่าอาจารย์คะวันนี้ได้ดูอาจารย์ปิตินันท์สาธิตการสอนแล้วมันสนุกมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องเป็นครูใหม่ไปอยู่ในโรงเรียนแล้วต้องสอนภาษาไทยซึ่งถือว่าเป็นวิชาที่มีความสำคัญมากเลยสำหรับเด็กประถมอะค่ะเราจะต้องเตรียม ตัวนิสิตยังไงหรือว่านิสิตเขาควรจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงในทางกลับกันที่จะสามารถสอนให้เด็กๆสนุกกับภาษาไทยแล้วก็สามารถอ่านออกเขียนได้ด้วยอะค่ะ
ครูที่จะไปสอนประถมศึกษาเนี่ยน่าจะมีบทบาทที่จะเป็นผู้ที่จะช่วยให้เด็กอ่านออกแล้วก็เขียนได้ในอนาคต ก็จะบอกนิสิตทุกคนค่ะไม่ว่าจะเอกภาษาไทยหรือว่าเอกอื่นๆ ให้รู้วิธีที่เป็นหลักการที่ถูกต้อง ก็อย่างเช่นวิธีที่อาจารย์ปิตินันท์ได้กรุณายกตัวอย่างวิธีแจกลูกสะกดคำผสมคำที่ถูกต้อง หรือนิสิตเขาอาจจะมีการเสนอวิธีอื่นๆที่เขาพบเจอมาอย่างเช่นเขาบอกว่ามีวิธีการเรียนรู้ภาษาอย่างธรรมชาติ เราก็บอกมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยให้เด็กมีคลังคำศัพท์นะคะที่จะสามารถใช้ไปอ่านในระดับที่สูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ จะบอกนิสิตว่าวิธีไหนก็แล้วแต่แต่ว่าถ้ารู้หลักในการที่จะไปสอนอย่างถูกวิธี อย่างเช่นถ้าจะสอนให้อ่านออก สะกดคำได้ก็จะต้องรู้ในเรื่องของรูปเสียง รู้เรื่องหลักของการแจกลูกให้ถูกต้อง ก็จะสามารถที่จะนำไปใช้สอนนักเรียนตัวเล็กๆต่อไปให้เขาสามารถสะกดคำได้ ซึ่งเด็กเขาก็จะมีประสบการณ์มาถามค่ะ อย่างเช่นเขาใช้วิธีอื่นแล้วเขาบอกว่าไปเจอมา นักเรียน สะกดคำไม่ได้เลย แล้วก็พอไปอ่านคำอย่างเช่นเจอคำว่าเปลี่ยนแปลงเด็กจะอ่านว่าปรับปรุงเสมอเลย เพราะว่าเด็กได้เรียนวิธีการสอนอ่านอื่นๆนะคะที่ให้จำรูปคำแต่ว่าอาจจะไม่ได้เรียนไปถึงเรื่องของ การแจกลูกการผสมคำไม่ได้เรียนถึงเรื่องของโครงสร้างของคำเพราะฉะนั้นเด็กเล็กๆเขาก็จะไม่สามารถที่จะอ่านคำใหม่ๆที่ไปเจอในสถานการณ์ใหม่ๆได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดครูเนี่ย สอนนะคะตั้งแต่การสะกดคำการแจกลูกให้ถูกต้อง ไม่ว่าเด็กเขาไปเจอคำในสถานการณ์ใหม่ๆยังไงเขาก็จะสามารถถ่ายโยงการเรียนรู้แล้วก็ไปอ่านคำที่เขาเจอได้ถูกต้องต่อไปค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะ เรียกได้ว่าได้ทั้งหลักการนะคะได้ทั้งเทคนิควิธีการนะคะได้เห็นสื่อน่ารักน่ารักแล้วก็มีตัวช่วยทั้งที่เป็นเพลงนะคะแล้วก็ อย่างที่อาจารย์ฉัตรวรรณก็ได้อธิบายไปว่าขั้นตอนที่จะเตรียมการคุณครูในอนาคตนะคะก็เชื่อได้ว่าทุกคนก็คงจะอิ่มเอมใจแล้วก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงนะคะ เชื่อว่านะคะวันนี้คุณผู้ชมคงจะอิ่มเอมใจเป็นอย่างยิ่งกับรายการของเราที่ช่วยให้เราได้มีหลักการสอนภาษาไทยให้กับเด็กๆมีเทคนิควิธีการที่หลากหลายรวมทั้งมีสื่อที่น่าสนใจมากๆนะคะทำให้เด็กๆได้มีภาษาไทยที่เข้มแข็งและสามารถที่จะต่อยอดไปสู่การเรียนรู้วิชาอื่นๆเป็นประโยชน์ทั้งคุณครูที่สอนภาษาไทยและคุณครูที่สอนวิชาอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะเช่นเคยถ้าท่านผู้ชมมีคำถามมีข้อคิดเห็นหรือข้อสงสัยสามารถส่งมาได้ทาง Facebook ของทางรายการและติดตามรับชมรายการของเราทุกตอนได้ทางเว็บไซต์ YouTube และก็แอปพลิเคชันวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ